สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ โอเค อ่า เรามาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ในเดือนมิถุนา สิบหกถึงสามสิบ มิถุนา ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรมากันที่วันจันทร์จ้ะจันจ๋าจันเจ้านะคะดูดูเป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะ วันที่ไม่เหมือนของไทย เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณค่ะ มันเป็น general reading ดวงใครก็ไม่รู้ดวงของคนทั่วๆไป ถ้าตรงก็ดีใจด้วยแต่ถ้าไม่ตรงก็อย่าว่ากันเพราะมันไม่ใช่ดวงของคุณ เข้าใจตรงกันนะจ๊ะ โอเคไหมมามามาเมื่อกี้มีคนมาบอกว่าชอบอาจารย์จังเลย อย่าชอบอาจารย์ค่ะ อย่าชอบอาจารย์เป็นบาปนะคะ <laughs> มันเป็นบาปนะจ๊ะ <laughs> อาจารย์เป็นวัตถุโบราณนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะทำร้ายอาจารย์ไม่ได้ค่ะ มันผิดกฎหมายเข้าใจไหมจ๊ะหนูจ๋า มา อ่า สิบหกถึงสามสิบเอ็ดนี้ค่ะ ความรักคุณจะเป็นเช่นไรจันจ๋ารออะไรอยู่จ้ารอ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 การเฝ้ารอ รอเราได้อะไรถามใจคุณหรือยังจ๊ะ เงื้อเงื้อดาบมาอีกแล้วค่ะ การตัดสินใจ การคิดการไตร่ตรองการทบทวน หรือว่าความรู้สึกที่มันขัดแย้งในใจ อยากจะจบหรือจ๊ะ อยากจะจบหรืออยากจะอยู่ อยากจะไป โอเค คนที่คุณรักรู้สึกยังไงกับคุณคะ คนที่คุณรัก คนที่คุณรักรู้สึกยังไงกับคุณ เขาเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหม เขามารักคุณแล้วเหมือนเดิมใช่ไหม ใจคน ก็เปลี่ยนไปแล้วได้เช่นกันนะจ๊ะ The Empress ผู้หญิงระวังท้องนะคะ ระวังท้องด้วยนะจ๊ะผู้หญิงจ๋า ระวังการตั้งครรภ์นะจ๊ะ ผู้ชายก็ระวังไปทำผู้หญิงท้องนะจ๊ะ ช่วงจังหวะแห่งการตั้งครรภ์มีเกิดขึ้นนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตนั่น จันเขาเสน่ห์แรงเหมือนจันนะเขาเป็นคนเสน่ห์แรงค่ะ คนจีบเยอะ คนมาเยอะ ไอ้ที่จีบมาจีบก็ไม่เอาเขา ไอ้ที่เขาไม่เอาคุณ คุณก็จะเอาเขาประมาณนั้น โอเค อาจารย์ดื่มน้ำที่ขออนุญาตค่ะ อ่ะ มา มาดูกัน พักนี้พลังงาน ใช้พลังงานไปเยอะมาก มันจะหมดแล้วพลังงานอาจารย์ อาจารย์แก่แล้ว เพราะฉะนั้นใช้พลังงานไปเยอะพลังงานมันก็จะหมดเร็ว เข้าใจใช่ปะ คนที่มีอายุแล้ว คุณไม่มีอายุคงไม่เข้าใจ โอเค ไพ่ใบแรกค่ะ สองไม้เท้าค่ะสองไม้เท้าคืออะไรสองไม้เท้าคือการเฝ้ารอคนเก่าคนไกลหรือรอใครบางคนจ้ารอความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาหรือเปล่านั่งรอนอนรอให้เขามาทักให้เขามาปักใจด้วยหรือเปล่าการงานของคุณได้รับการขยับขยายในหน้าที่การงานความสัมความสัมพันธ์อนาคตที่สดใสรออยู่ข้างหน้าถ้าพัฒนาได้ถ้าด้วยนะถ้าพัฒนาได้อืม การทำงานธุรกิจที่คุณลงแรงลงทุนลงไปอาจจะได้รับผลดีนะคะอาจจะได้แต่ต้องรอหน่อยรอเวลานิดนึงมันอาจจะไปได้สวยแต่ต้องรอเวลานะคะคือรอการลงทุนไม่ใช่ ลงทุนปั๊บจะได้กำไรมาเลยไม่ใช่ต้องรอด้วยรอว่ามันจะขาดทุนรอว่ามันจะกำไรแต่ไพ่ใบนี้เป็นลักษณะของไพ่ที่ดีทีเดียวถ้าใครที่ที่ทำงานที่ติดต่อกับต่างประเทศแบบว่ากับต่างชาติอะไรพวกนี้จะดีมากนะมันจะไปได้รุ่งทีเดียวนะคะ คุณรอใครอยู่รอแล้วเฝ้ารอเขาด้วยความคิดถึงยังกำเขาไว้ในมือแน่นแล้วรอให้เขากลับมาให้เขายูเทิร์นให้เขา return กลับมาหันมามองคุณบ้างหันคิดถึงคุณบ้างคุณรอเขามาทักมาทายหรือเปล่าจ๊ะไพ่ห้าใบของคุณค่ะ อ่าหกเหรียญค่ะหกเหรียญ Queen of Swords แล้วก็ห้า ห้าเอ่อ ห้าดาบ The World แล้วก็ Judgment คุณเป็นคนใจดีนะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับคนอื่นเวลาตัวเองมีเรื่องกลุ้มใจเวลามีเรื่องเครียดหรือให้ใครเดือดเดือดร้อนให้ใครช่วยช่วยไม่ได้ค่ะแต่คุณที่ผ่านมาคุณจะชอบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นคนค่อนข้างมีน้ำใจมีน้ำจิตน้ำใจทีเดียวนะจ๊ะความสัมพันธ์ที่เป็นผู้ให้แต่ไม่ได้เป็นผู้รับเลยคุณอาจจะให้ใจให้การทักทายให้ความรักให้การดูแลใส่ใจดูแลแต่ไม่ได้รับอะไรกลับมาเลยให้จนเหนื่อยแล้วคุณมักมีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณให้มันสมควรแล้วหรือเปล่าที่จะให้ต่อหรือจะพอแค่นี้หรือจะเบรกจะหยุด จะไปกันแบบไหนดีจะไปกันแบบไหน Queen of Swords มาบอกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะ คิดเยอะอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองคุณอาจจะเป็นม่ายก็ได้ บางคนเป็นม่าย บางคนไม่เป็น <laughs> เป็นม่ายก็ได้ไม่เป็นก็ได้อย่างที่บอกนะคะซึ่งคุณเป็นคนเก่งค่อนข้างจะเก่งที่จะอยู่คนเดียวได้มีการตัดสินใจอะไรที่ดีข้างนอกดูเข้มแข็งมากแต่ข้างในดูอ่อนโยนดูอ่อนแอใจลึกๆของคุณคุณเป็นคนที่เซนซิทีฟสูงนะคะคุณอาจจะโดนมีความรัก มาเยอะเจ็บมาแยะทุ่มเททุ่มใจให้เขาแล้วก็เจ็บมาเยอะจนทุกวันนี้ก็ คล้ายๆว่ากลับมารักตัวเองบ้างคิด เป็นคนคิดเป็นคนมีอีโก้และเป็นคนคิดตัดสินใจเป็นคนมีความรักแต่ไม่ได้มีความรักที่แบบรักแบบโง่หัวไม่ขึ้นนะไม่ใช่แบบนั้นนั่นไม่ใช่คุณจันนั่นไม่ใช่คุณคุณเป็นคนที่รักไปรักและใช้ความคิดด้วยแต่ถามว่ามันก็พลาดได้ใช่ป่ะเวลารักใครก็ต้องทุ่มกายทุ่มใจมันก็พลาดเหมือนกันนั่นแหละความรู้สึกของคุณบางครั้งอยากจะจบออกไปจากความรู้สึกนี้จบอะไรจบความทุกข์ความสุขความเศร้าอยากจะหลุดพ้นจากอารมณ์เหล่านี้อยากจะจบกับเขาไหมก็ไม่หรอกยังรักเขาอยู่ยังอะไรอาวรณ์เขาอยู่แต่คุณก็มองความสัมพันธ์ที่มันไม่สามารถพัฒนาหรือใจของคุณมันขัดแย้งคุณอาจจะรู้ก็ได้ว่าคุณรู้คุณรู้เขารู้ความสัมพันธ์พัฒนาไม่ได้ไปได้ไกลที่สุดแค่นี้ไปไกลกว่านี้อาจจะไปไม่ได้ก็ได้คุณอยากหลุดพ้นจากความรู้สึกแบบนี้ความรู้สึกเดิมๆความรู้สึกเก่าๆความรู้สึกทุกข์ใจคุณอยากหลุดพ้นค่ะ The Tower <coughs> บางคนจบกันไปแล้วนะคะ The Tower บางคนมันแบบอยู่ๆก็เลิกกันแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลยถ้าในบางคนยังไม่จบดูนะคะในในอนาคตความรักของคุณช่างเปราะบางแล้วมีความรู้สึกว่าใจเขาได้ถอยออกไปห่างๆคุณมากแล้วมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะถอยถอยใจของคุณมาระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้นถอยใจถอยกายพยายามทำใจอะนะเพื่อที่จะไม่ให้ลืมความรู้สึกความเจ็บเหล่านี้คุณยังถือเขาไว้ในมือนะถึงอาจจะเลิกกันไปถึงอาจจะห่างหายกันไปถึงอาจจะไกลกันไปความรักของคุณอาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้นะคะรักของต่างชาติ ต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมรักต่างวัยก็ได้รักที่มันมันมีความเหลื่อมล้ำประมาณนั้น คุณยังถือเขาไว้ค่ะแต่ถามว่าคุณจะ take action อะไรไหมก็ไม่นั่งถือเขาไว้ในมือคุณอาจจะคุยกับคนธาตุน้ำค่ะธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธนู กันอืม ลมเมถุนจุนกุมคุยกับใครก็ได้คุยกับใครแล้วมีความสุขคุยไปคุยแล้วมีความทุกข์ก็อย่าไปคุยมันอะไรที่เลี่ยงได้ก็เลี่ยงเนาะชีวิตของคนเราเราเลือกได้นี่ว่าเราอยากจะมีความสุขหรืออยากเราอยากจะมีความทุกข์ขออีกหนึ่งใบมีคนเดินจากคุณปาหรือคุณเดินจากใครเขามาจ๊ะเดินไปเพื่อหาสิ่งใหม่มีความรู้สึกว่าถ้าในความสัมพันธ์นี้มีแล้วมันต้องเจ็บก็ไม่มีดีกว่าไหมถ้ามีแล้วมันเข้ากันไม่ได้มีแล้วมันต้องทุกข์ก็ไม่ต้องมีมันหรอกอยู่คนเดียวก็ได้คุณพยายามตัดใจเพื่อไปหาสิ่งใหม่เขาเทคุณหรือคุณเทเขาจัน ใครเทใครตอบคอมเมนต์ด้วยใครเทใครจ๊ะคุณเทเขาหรือเขาเทคุณการเดินจากไปเพื่อหาสิ่งใหม่ที่ดีกว่ามีความรู้สึกพยายามอย่างมากที่จะตะเกียกตะกายออกจากความทุกข์ตรงเนี้ย มันทุกข์น่ะ มีความรักแล้วมีความทุกข์คนเราก็ต้องรักตัวเองเพราะฉะนั้นก็มาโฟกัสกับตัวเองแล้วเดินจากไปแต่ถามว่าทำได้หมดใจไหมก็ไม่ยังคิดถึงยังผูกพันยังอะไรอาวรณ์อยู่มากคนคนนั้นของคุณรู้สึกยังไงกับคุณคะ Temperance ค่ะ Knight of Wands Page of Swords แล้วก็ อ่าเจ็ดเหรียญ The Empress เขาพยายาม balance จิตใจ พยายามทำใจ พยายามที่จะไม่ทุกข์เกินไป ไม่ให้เศร้าเกินไปแล้วคนคนนี้ที่คุณคบเขาอาจจะมีการเดินทางไปไหนบ่อยๆ อาจจะเป็นการทำงานที่มีระยะทางไปทำงานเดินทางไกลอะไรประมาณนี้ก็เป็นได้นะ อาจจะมีการโยกย้ายก็ได้ย้ายงานย้ายแผนกย้ายงานย้ายการย้ายบ้าน ย้ายบ้านก็ได้ประมาณนั้น เขาพยายามทำใจกับความรู้สึกนี้นะคะ คนคนนี้พยายามที่จะทำใจ คนคนนี้ค่อนข้างจะใจร้อนเหมือนกันนะ ความสัมพันธ์ไพ่มาเตือนว่าในความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ศึกษานิสัยใจคอกันเลย ยังไม่ได้รู้จักใจกันเลย ความสัมพันธ์ที่มาเร็ว มักจะไปเร็วเสมอนะคะ ต้องรู้จักกันก่อน ต้องทำความคุ้นเคยกันก่อน ต้องศึกษานิสัยใจคอกันก่อน มันถึงจะทำให้ความรักครั้งนี้ไปได้ดี แต่ถ้าบางคนนะคะ ปิดกั้นทางอารมณ์ทางการสื่อสาร ปิดกั้นความรู้สึกบล็อกกันเรียบร้อยแล้ว บางคนบล็อกไปแล้วค่ะ เปิดตูดไปแล้ว <laughs> คุณอาจจะคุยกับคนที่เด็กกว่า หรือคุณเด็กกว่าเขาก็เป็นไปได้ค่ะ แต่เขาเป็นคนค่อนข้างมีภาวะสูงเหมือนกันนะ ผู้ผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้ก็ได้ เป็น The Empress อาจจะมีหน้าที่การงานดี โปรไฟล์ดี ชีวิตหน้าที่การงานดี มีสตังค์มีกระตัง มีกระตัง เป็นคนมีกระตังทีเดียว เขามองความสัมพันธ์นี้เช่นกัน เขาสืบเขาส่องเขาแอบดูคุณอยู่นะจ๊ะ แอบดูอยู่นะจ๊ะ เฝ้ามองดู อาจจะห่างหายกัน อาจจะเลิกคุยกัน แต่ก็ยังมองมองกันอยู่นะจ๊ะ นี่ไง เห็นไหม คุณสองคนยังไม่ได้จบไม่ได้ขาดกันหรอก ยังไปไปมามาไปไปกลับกลับเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่ด้วย เป็นการไปไปกลับกลับหรือเป็นการจัดสรรเวลาคัดสรรเวลารอบเช้าคุยกับคนรอบบ่ายคุยกับคนหนึ่งเขาคนคุยเยอะนะจ๊ะเสน่ห์มาแรงทีเดียวจันก็เสน่ห์แรง เขาอาจจะเป็นผู้หญิงในความลับหรือผู้ชายในความลับของคุณค่ะจันจ๋าผู้ชายในความลับคืออะไร ผู้หญิงในความลับคืออะไร ผู้ชายที่ปิดบังคุณคุณคบกันไม่ให้ใครรู้อ่ะรู้กันอยู่สองคนแอบคบกัน ในใจรู้กันฉันชอบเธอเธอชอบฉันมองกันไปมองกันมาอะไรเงี้ยแต่คุณมันเป็นลักษณะของคุณที่แอบคบแอบคุย แอบคบแอบคุย ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นแอบแอบเดี๋ยวคนรู้มานั้นเขาเป็นผู้หญิงในเงามืดของคุณหรือเปล่ากิ๊กเป็นกิ๊กเป็นกิ๊กใช่ป้าตอบด้วยในคอมเมนต์เขาเป็นกิ๊กคุณหรือคุณเป็นกิ๊กเขาเอาให้แน่จันจ๋าคือความสัมพันธ์เขาคนนี้ค่อนข้างจะบางคนบางทีก็ดีนะ คนคนนี้เป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างจะพลิกๆค่ะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวบ้าประมาณนั้นแหละคือบางทีก็ดีดีอย่างกับแม่พระเลยแต่บางทีก็ดูร้ายดูร้ายอย่างกับนางมารร้ายเลยคือคนคนนี้เป็นคนค่อนข้างมีเสน่ห์ friendly น่ารักเสน่ห์ดึงดูดใจดึงดูดจากเพศตรงข้ามมากมายนะคะแต่ว่าเขาเป็นคนที่อารมณ์ไม่คงที่ค่ะเป็นคนที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวบ้าอย่างที่บอกนั่นแหละคือเป็นเหมือนไบโพล่าประมาณนั้นค่ะ เขามีเซนส์ด้วยคนคนนี้ผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้เป็นคนที่มีเซนส์ดีนะคะ ไพ่ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ Queen of Wands ค่ะห้าถ้วย แปดดาบสิบไม้เท้า The Hermit Queen of Wands มาบอกว่าเขาอาจจะเป็นม่ายไหมเขาเป็นม่ายไหมออกจากบ้านแล้วเป็นม่ายอยู่ในบ้านไม่เป็นม่ายป่ะคนคนนี้อาจจะมีเจ้าของแล้วค่ะเป็นคนที่เก่ง มีกว่ามีภาวะความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูงเจอมาเยอะเจ็บมาแยะเขาก็อาจจะแบบว่าเขาอาจจะไม่เอาคุณจริงก็ได้เขาคิดว่าคุณเป็นของเล่นหรือเปล่าหรือเขาคิดว่าคุณเป็นของเล่นคะประมาณนั้นนะคะอืม มีคนจะเสียใจในความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะเสียใจเสียดายเสียความรู้สึกหรือมาคิดว่ามาคิดว่าไม่น่าเจอกันเลยนะเราสองคน <laughs> ประมาณว่ามาเจอกันแล้วมันต้องเจ็บเราสองคนไม่น่ามาเจอกันเลยเนาะเป็นความเสียใจความเสียดายหรือเสียความรู้สึกเสียเวลาคบกับแกแล้วไม่มีอะไรพัฒนาแล้วมันเสียเวลารู้ไหมเออแทนที่จะไปคบคนอื่นมีอนาคตอนาคตอะไรประมาณเนี้ย <laughs> มีคนคิดว่ากลับไม่ได้ไปไม่ถึงจะเลิกก็เจ็บจะอยู่ก็เจ็บมันอึดอัด มันแย่มันอึดอัดค่ะความสัมพันธ์มองดูแล้วพัฒนาไม่ได้นะคะ มองดูแล้วไม่น่าจะพัฒนาได้มันแอบมันซ่อนมันปิดบังซ่อนเร้นมันมีใครสักคนมีคนข้างกายแล้ว มีคนไปบวชแล้วไปถือศีลไปกินเจหรือเงียบต่างคนต่างเงียบใส่กันแล้วค่ะ เป็นความเงียบเอาความสงบสยบความเคลื่อนไหวต่างคนต่างมีอีโก้และมีทิศทางเป็นของตัวเองเขาไม่ทักคุณไม่ทักเขาไม่ตอบคุณไม่ตอบ คุณมีอีโก้เขาก็มีนี่ไง Queen of Swords กับ King of Swords เป็นไพ่คู่ค่ะราชินีถือดาบกับ King ถือดาบค่ะ พระราชาถือดาบถือมาคนละเล่มเขาก็มีดีคุณก็มีดีต่างคนต่างมีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวเองต่างมีดีเพราะฉะนั้นถ้าคนสองคนมีอีโก้มีทิฏฐิ มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากความรักครั้งนี้ก็ไม่น่าจะพัฒนาได้แล้วค่ะมันน่าจะมันน่าจะพัฒนาไม่ได้เพราะหนึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่แอบปิดบังซ่อนเร้นบอกใครไม่ได้ความสัมพันธ์ลับๆและก็ต่างคนต่างคิดว่ามีดีก็ถ้ามีดีแบบนี้ก็อาจจะ จบ The Tower อาจจะจบโอเคเขาฝากบอกอ่าเขาคิดยังไงกับคุณจันจ๋า เขาทำอะไรลับหลังคุณอะต่อหน้าเขาพูดอย่างลับหลังเขาพูดอย่างเขาคบคนอื่นเขาปิดบังซ่อนเร้นนั่นเจ็ดดาบมาพร้อมกับ The Moon คนคนนี้คบไม่ได้ไว้ใจไม่ได้นะจ๊ะจะบอกให้ พูดอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่งการไว้ใจไม่ได้หรือเขามีคนของเขาอยู่เขาพูดกับคุณแบบนี้แต่เขาทำแบบนู้นแบบนั้นแหละ The Hangman เพราะว่าในความรู้สึกของเขาคือคนคนนี้ เขาอาจจะจะมีเหตุผลคุณรู้เขารู้ค่ะคุณสองคนต่างรู้กันดีว่า ความสัมพันธ์ไม่พัฒนาไม่ได้และมันไปตามที่กำหนดไม่ได้แน่นอน มีคนสืบคนส่องเขายังส่องคุณอยู่เขายังเฝ้าดูคุณอยู่เขาอยากส่งข้อความหาคุณเขาเครียดในความสัมพันธ์นี้นะเขาอยากมีคุณไว้หรือเปล่า เขาบอกว่าเขาก็อยากมีคุณไว้นะเขาอยากนะ แต่ถามว่าในการที่อยากมีคุณไว้แต่เขาก็รักตัวเองมากกว่าค่ะ นะคะคนเราก็รักตัวเองนะเนาะไม่มีใครไม่รักตัวเองเขาบอกว่าเขาก็รักตัวเองเขาอยู่กับคุณแล้วเขาเจ็บเขาพยายามอย่างยิ่งในความสัมพันธ์นี้แล้วเขาเจ็บเขาก็จะไม่อยู่ตรงนี้แล้วเขาเครียดในเมื่อเขาพยายามที่จะทำอะไรเพื่อคุณแต่คุณไม่ไม่พยายามจะทำอะไรเพื่อเขาเลยจันคุณคิดยังไงกับเขาคะ คุณไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหรือคะไปทำบุญทำทานมาหรือเปล่าไปไหว้พระสวดมนต์หรือเปล่า Justice อ่า อาจารย์ตีสองประเด็นนะอาจารย์เห็นไพ่อะไรแปลกๆนะ อาจารย์เห็นไพ่อะไรแปลกๆอาจารย์จะตีสองประเด็นปกติจะไม่ตีแยกแต่วันนี้เห็นไพ่แปลกๆในความรู้สึกของคนวันจันทร์นะคะอาจารย์มองว่าหนึ่งในบางคนในคนวันจันทร์มีครอบครัวแล้วในบางคนนะมีครอบครัวแล้วแล้วก็ในความสัมพันธ์ที่คุณเข้าไปอยู่เนี่ยเขาก็มีครอบครัวแล้ว เพราะฉะนั้น อืม คุณอาจจะคุยกับคนที่มีชื่อเสียงก็ได้คนที่มีชื่อเสียงคนที่มีความรู้สึกว่าแบบ อยู่ในโดดเด่นในหมู่เพื่อนฝูงอ่ะเป็นเจ้าของกิจการก็ได้เป็นหัวหน้างานก็ได้เป็นคนที่มีลูกน้องอ่ะมีบริวารมีลูกน้องประมาณนั้น จันเองเนี่ยมีความรู้สึกว่าไม่ยุติธรรมกับความสัมพันธ์นี้เลยคุณมี passion กับเขาเป็นอย่างมากคุณอยากส่งข้อความคุณอยากพัฒนาความสัมพันธ์แต่ความสัมพันธ์นี้ไพ่มาเตือนว่าถ้าในกรณีที่คนมีครอบครัวแล้วนะคุณเมหรือเขาเมไพ่มาเตือนว่า ให้นึกถึงความถูกต้องค่ะศีลธรรมมันผิดศีลใช่ไหมการที่คุณมีครอบครัวแล้วไปคบคนอื่นมันผิดศีลค่ะไพ่มาเตือนว่าอย่าผิดศีลจ้ะอย่าผิดศีลนะจ๊ะ แต่ถ้าคุณอยากผิดก็ตามใจคุณเอาที่คุณสบายใจนั่นแหละแค่ไพ่มาเตือน อ่าบางคนเป็นได้แค่การระยานิมิตที่ดีต่อกันหรือในความสัมพันธ์นี้อาจจะมีคนที่เป็น เป็นคนที่เป็นบุคคลที่สามเขาอาจจะมีเจ้าของคุณอาจจะมีเจ้าของอย่างที่บอกบุคคลที่สามที่เหนือจิตใจของคุณคุณอาจจะชอบเขากับคนคนนี้แต่คุณมีเจ้าของแล้ว มันมีอิทธิพลมีพลังบางอย่างที่มันคุณไม่สามารถ ทัดทานกับพลังงานเหล่านั้นเหล่านั้นได้คืออะไรล่ะคือถ้าคุณมีเจ้าของคุณก็ต้องแคร์เจ้าของคุณก็ต้องแคร์คุณของคุณมากกว่าคนคนนี้ถูกปะเพราะคนคนนี้เป็นคนที่แอบปิดบังซ่อนเร้นโอเคไหม ไปต่อ บางคนจบไปแล้วบางคนเบรกไปแล้วบางคนไม่คุยกันบางคนเลิกกันแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวบางคนเงียบๆกันไปกลับ มาได้ไหมพัฒนา กลับมาคุยกลับมาพัฒนาได้ไหมจ๊ะจันจ๋าไฟอาจารย์ดับอีกแล้วอะเห็นไหมแก่แล้วก็เงี้ยแหละไฟดับอีกแล้วเซ็งเป็ดเลย อ่า Seven of การทำอะไรลับหลังอีกแล้วค่ะอาจารย์มองไม่เห็นเดี๋ยวดูไพ่ก่อนนะมองไม่เห็นการทำอะไรลับหลังการเริ่มต้นใหม่กับความฝันกับความต้องการสามดาบค่ะ นี่ไงสามดาบรักสามเศร้าแต่เราก็เข้ากันได้ดี <laughs> <laughs> อู้ เซ็งเป็ดเลยเห็นรักสามเศร้า The Death บางคนอยากจบจากความสัมพันธ์นี้แล้วค่ะ มันกลับไม่ได้ไปไม่ถึงจริงๆด้วยแหละ บางคนอยากจบกับความสัมพันธ์ที่เป็น toxic คาราคาซัง ความสัมพันธ์ที่มันเจ็บปวด อยากเริ่มต้นกับตัวเองใหม่ แล้วก็ไม่อยากมีความรักครั้งนี้แล้ว แต่มันยังตัดใจตัดจัดใจไม่ได้ในบางคนพยายามเดินไปสู่สิ่งใหม่ แต่บางคนยังกักขังตัวเองอยู่ในความทรงจำ ใครล่ะบางคนก็คือคุณหรือเปล่าจัน ถ้าไม่คุณก็คือเขาที่เป็นแบบนี้มันเจ็บนะ สามดาบ การเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ การ การเริ่มต้นกับชีวิตตัวเอง น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณในตอนนี้ มันเจ็บจ้ะ ไม่คุณเจ็บเขาก็เจ็บนั่นแหละ มีอยู่สองคนน่ะ แล้วก็มีบุคคลที่สาม เฮ้ย กลับมาแล้วจะดีไหม ไม่กลับ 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 ยังมองไม่เห็นกันกลับมาเลย กลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะนะ ขออีกใบดิ King of Swords ยังมีคนนิ่งๆอยู่ในที่ของตัวเองค่ะ ไม่เคลื่อนไหว ไม่ take action อะไรทั้งนั้น สองเหรียญกันนี่ไง การกลับมาเหรอ อีกใบดิ มีคนอยากจะคิดกลับมาเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์นี้ แต่มันทำไม่ได้ เพราะอีกคนหนึ่งมีครอบครัวแล้ว หรือต่างคนต่างมีครอบครัวแล้วจ้ะ นั่นแหละ มันเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ คุณอาจจะคุณอาจจะรู้จักครอบครัวเขาก็ได้ เป็นการคบกันมา คุณอาจจะรู้จักครอบครัวเขา เขาอาจจะรู้จักครอบครัวของคุณ ประมาณนั้น เฮ้อ มันไปไม่ได้นะเนาะ เขาจะทำยังไงไหมกับความสัมพันธ์นี้ ถ้ายังไม่กลับ อาจารย์มองเห็นการวนๆเวียนๆกันอยู่นะ ไม่ได้ขาดกันไปเลยหรอก เขาจะทำยังไงไหมคะ เขาจะกลับมารักตัวเองค่ะ เขาจะกลับมารักตัวเอง และไปข้างหน้าด้วยความฝันของเขา ไปโฟกัสงานเงินชีวิตทรัพย์สิน เขามีอีโก้ เขาบอกแล้วว่าเขามี เขามีอีโก้ เขาวางแผนอะไร เขาไปวางแผนการทำงานของเขาค่ะ ช่วงนี้เขางานเยอะมากๆ สิบ เขาเจ็บกับความสัมพันธ์นี้ เจ็บกับความสัมพันธ์ที่ไม่อาจสามารถทำอะไรได้ ความเจ็บ มันเหมือนกับความสัมพันธ์ที่ The Empress เขาค่อนข้างจะ จะ จะเจ็บมากกับความสัมพันธ์นี้ เหมือน เหมือนเขารู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไปไม่ได้ มันไม่มีทิศ ไม่มีทาง ไม่มีอะไรที่มันจะ มันจะไปกับความสัมพันธ์นี้ได้เลยนะนะ เขาเลยมีความรู้สึกว่า เขาชวนจะหยุดดีไหม เขาควรจะรักตัวเองดีไหม เขาควรจะไม่ทุ่มเท ทุ่มกาย ทุ่มใจให้คุณดีไหม เขาควรจะตัดคุณดีไหม เขาไปวางแผนกับชีวิตของเขาดีไหม เพราะความสัมพันธ์นี้ เขามองแล้วว่าสุดท้ายมันจะไม่ได้อะไรเลยค่ะ มันจะได้แค่ความเจ็บปวดเท่านั้น คุณมีคนใหม่เข้ามาไหมจันมีไหมมีไหมมีใครมองมองคุณอยู่ไหมคะ คุณบอกว่าคุณวิ่งตามเขาจนเหนื่อยแล้ว เหนื่อยก็พักหนักก็วาง เป็นความสัมพันธ์ที่ on on off off รักรักเลิกเลิก Two of Cup ว้าวว้าวว้าว Two of Cup มาพร้อมกับ เดี๋ยวนะ ขออาจารย์เปิดไพ่หมดก่อนนะ มันเป็นลักษณะของ Third Party ค่ะ รักสามเศร้าแต่เราก็เข้ากันได้ดี เพราะคุณสองคนอยากมีกันรักกัน มันเป็นความรู้สึกดีๆ in love อะมันเป็นความรู้สึกที่ in love ในขณะที่คุณ in love กันน่ะ คุณมีความสุขกับตรงเนี้ย มันก็สร้างความเสียใจให้กับคุณและเขาเช่นกันค่ะ แต่คุณจะฉลาด คุณจะฉลาดกับความสัมพันธ์นี้ คุณมีเล่ห์เหลี่ยมเหมือนกันนะจันน่ะ จันก็มีเล่ห์เหลี่ยมเหมือนกัน คบคนหลายคนเหมือนกัน แต่การคบคนหลายคน คนนี้คือคนที่เป็น เป็น The Empress ของคุณน่ะ คุณมองว่าผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ทรงเสน่ห์ เป็นคนที่มีความพร้อม หน้าตาดี รูปร่างดี อาจจะแบบไม่สวยหรอก อาจจะไม่สวยอะแต่เป็นคนมีเสน่ห์ ฐานะดี หน้าที่การงานดี มีกระตัง คุณอาจจะชอบเขาตรงจุดๆนั้นก็ได้ คุณเลยอยากมีเขา ถามว่าคุณ happy ไหม คุณก็เสียใจ มันมีความสุขปะปนกับความทุกข์ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ เพราะคุณรู้อยู่ คุณคบกันแต่ happy ดี เพราะมีกันสองคน แต่การ happy ของคุณมันเป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ เพราะว่าคุณมีคู่อยู่แล้ว หรือเขามีคู่อยู่แล้วนั่นเอง ตอนนี้เบื่อมากจัน จันมานั่งอยู่นิ่งๆ เบื่อ คุณมีคนเข้ามา คุณ คุณมีคนคุย คน คนคุย คนที่เข้ามาพูดมาคุยคุณมีนะ แต่คุณไม่ได้ให้ความสนใจ ไม่ได้ให้น้ำหนักสักเท่าไหร่ เขาฝากบอกคุณห้าใบจัน เขาบอกว่าจบกันเถอะ รักเรา Tower ค่ะ เขาพยายามจะเดินจากไปแล้วค่ะ เขาบอกว่าเขาไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ เขาเบื่อกับความสัมพันธ์ที่มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ Queen of Pentacles เขาก็รักคุณ เขาชอบคุณ มันไม่ได้เป็นความรักหรอกอาจารย์มองนะ อาจารย์มองเมื่อกี้ อาจารย์เห็นว่ามันความรุ่มหลงมากกว่า คุณกำลังเดินทางผิดนะคะ ถ้าคุณที่มีเจ้าของแล้วอาจารย์บอกเลยนะ คุณกำลังเดินทางผิดค่ะ ถึงคุณเขาบอกว่า Queen of Cup เขาชอบคุณอ่ะ เขาถือคุณไว้ในมือ เขาชอบมาก เขาอยากจะมีความสัมพันธ์นี้ไว้แหละ แต่มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม มันเป็นไปไม่ได้ เขาพยายามคิดทบทวน เขาบอกว่าความสัมพันธ์ที่มันไปแบบอึดอัด อึดอัดค่ะ มันเหมือนรักก็รักไม่เต็มที่ สุขแต่สุขแต่ไม่สุดอ่ะ เออ เป็นความรู้สึกมีความสุขแต่สุขแบบสุขสุขดิบดิบ การแอบคบ การแอบคบ แอบชอบ แอบคุย มันก็ไม่ได้เป็นความสุขมาก เพราะมันเปิดเผยไม่ได้ มันก็เลยเป็นความรักที่สุขสุขดิบดิบไปไม่ได้ คุณล่ะ ฝากบอกเขาห้าใบสิจัน คุณบอกว่า King of Cup คุณก็ถือเขาไว้ค่ะ คุณก็ถือเขาไว้ คุณต่างคนต่างมีใจ มีใจอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ มีใจอย่างเดียวแต่อยู่ในความทุกข์ของผู้อื่นแน่ๆ Six of Pentacles กำลังมามองคุณเองกำลังมามองสามไม้เท้าคุณรอเหมือนคุณรอเขาให้เขากลับมาทักมาทางหรือคุณรอให้ความสัมพันธ์ที่ตายไปแล้วเนี่ยฟื้นขึ้นมาหรือ High Priestess นั่น คุณอยากมีเขาไว้ในชีวิตเป็นคนที่แอบปิดบังซ่อนเร้นคุณอยากได้ไม่ใช่ว่าคุณไม่อยากได้ค่ะคุณอยากได้เขาคุณจะยอมอยู่แบบนี้ก็ได้แอบแอบซ่อนๆเพราะคุณก็ไม่เปิดเผยเปิดเผยไม่ได้เป็นความรักที่เปิดเผยไม่ได้ นะจ๊ะ เป็นความรักที่อยู่ได้แค่ในเงามืดคุณเป็นคนมีเซนส์ดีนะจ๊ะเสน่ห์คุณแรงเซนส์คุณดีคุณใช้เซนส์คุณนำทางได้เลยว่าความรักครั้งนี้ของคุณมันจะไปในทิศทางใดเซนส์คุณจะบอกคุณได้แยกให้ออกระหว่างเซนส์กับความคิดอย่าให้มันตีกันเพราะฉะนั้น คุณจะมีคำตอบได้นะคะขอดื่มน้ำหน่อยค่ะขออภัย <coughs> คุณต้องการเขามากนะอาจารย์ยังมองเห็น passion ความต้องการความปาด ปาดความต้องการความปรารถนา มันเป็นสิ่งที่คุณไม่อยากจบกับมันอะอยากจะมีมันไว้ในชีวิตน่ะขอไพ่แนะนำห้าใบค่ะ ไพ่แนะนำ คิดให้ดีค่ะคิดให้ดีไพ่บอกคิดให้ดี คิดให้ดีก่อนจะเดินหน้า ก่อนจะเดินหน้าในความสัมพันธ์นี้ คุณรู้คุณรู้เขารู้ว่ามันยากลำบากกลับไปก็ต้องทะเลาะกันกลับไปก็เป็นทุกข์คุณก็ทุกข์เขาก็ทุกข์ ต่างคนต่างรักครั้งนี้มันเป็นทุกข์ Wheel of Fortune บอกว่าจักรวาลบอกว่าอะไรที่มันเป็นทุกข์ก็จบลงซะดีไหมไพ่แนะนำว่า จันจ๋า ถึงเวลาแล้วหรือยัง ถึงเวลาแล้วหรือยังที่คุณจะต้องจบจากความสัมพันธ์แน่มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความทุกข์อ่ะ เพราะฉะนั้นตัดไปซะเถอะ ต่อให้คุณดันทุรังที่จะเดินหรือดันทุรังที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ มันก็ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขขึ้น เพราะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณก็รู้เขาก็รู้ ว่ามันเป็นไปไม่ได้ รักได้แต่ไม่ได้ครอบครอง รักได้ แต่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน รักได้ แต่เป็นความรักที่เป็นแค่ ความทุกข์เท่านั้นจานจ๋า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งนะคะจะมีการแจ้งเตือนทุกครั้งเมื่ออาจารย์อัพคลิปขึ้นไป แล้วเจอกันคลิปหน้าขอให้คุณคิดให้ดี ในความสัมพันธ์นี้ ว่าควรมีอยู่ หรือจะพอแค่นี้สวัสดีค่ะ